พามาออกแบบเล็บเจลกันค่ะ วันนี้เราก็จะใช้สีตลับที่เราซื้อมาครั้งก่อนนะคะ ใช้ได้ใช้ดีนะ สีตัวนี้สวยมาก ช่วงนี้มินก็คือเล่นสีฉ่ำมาก
PVC นิ้วนี้มินจะใช้ฟองน้ำแต้มไล่ทีละสีนะคะ คือไม่ต้องอบนะ ก็คือทำสีชมพูเสร็จก็ทำสีฟ้าทับได้เลยนะคะ แล้วก็ทำสีเขียวทับแบบนี้ได้เลยนะ มินว่าสีมันดูชัดกว่าทำแบบไล่แบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมินทำให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวก็มาเปรียบเทียบกันดูนะ มินว่าเวลาเราตบฟองน้ำลงไปเนี่ย เก็บรอยขอบค่อนข้างยากนะคะ เราก็ต้องใช้แรงตบค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้สีมันดูอ่อนไปนิดนึง นะคะ ก็แล้วแต่ระดับสีที่เราต้องการนะคะ แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคนนะ ต่อมาก็จะมาดูดลูกแก้วเงินกันนะคะ ลงลูกแก้วเงินไปเลย ดูดขึ้นน้ำที่มิ้นถนัดนะคะ แล้วก็อบค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ สีสวยสุดๆไปเลยใช่ไหมคะทุกคน น่ารักเนาะ ต่อมาเราก็จะมาทำลายนะคะ ตัวนี้ก็จะลง top matte แล้วก็อบ 30 วินะคะ เราก็จะใช้กาวมิชลินนะคะ ไม่ใช่ มิชลิน พูดผิดก็ขออภัยนะคะ พูดเป็นแบบว่ามิชลินสตาร์ไปเลยมึง ร้านอาหารไง เออ นั่นแหละนะคะ เอามาลากนูนๆแบบนี้เพื่อจะขัดผงนะคะ อบ 30 วิ แล้วก็จะใช้ผงขัดของมอนยานะคะ ในการขัดนะ เป็นสีทองที่สวยและคมชัดมากนะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะ เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นนิดหน่อยนะ เอาฝุ่นผงออก แล้วก็ลงกาวลอกฟอยล์ของ AS ขวดดำนะคะ ลงไปเลย วันนี้เราจะทำงานลอกฟอยล์กันนะ เออ อบ 60 วิบวก 30 วินะคะ เสร็จแล้วเอาออกมาแล้วก็ทำการเอาฟอยล์นาบแล้วก็กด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 นะคะ ลอกเขาออกมาได้เลยนะคะ ตามแบบได้เลยนะ ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะพากย์ได้ยาวขนาดนี้นะคะ ปกติพากย์ประมาณ 1 นาทีนี่ก็คือเหนื่อยแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ วันนี้ก็คือพูดมากนะคะ ในเมื่อพูดมากเราก็จะพากย์ต่อให้จบนะคะทุกคน เจลที่ใช้ paint ตอนนี้ก็จะเป็นของมอนยานะคะ เจล paint สีขาวตัวนี้สามารถนำไปขัดผงได้ด้วยนะ คือ paint เสร็จแล้วก็อบ 30 วิ แล้วก็นำออกมาขัดผงได้ตามปกติเลยค่ะ ก่อนจะทำขัดผงก็อย่าลืมลง top matte ก่อนเด้อนะคะ แล้วก็ทำจุดๆๆๆแบบนี้นะ ตัวฉันนี่คือจุดกันตายนะคะ งานก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว คลิปนี้ก็ลากันตรงนี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย เหนื่อย เจอกันคลิปหน้านะ